สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันที่รักที่โหยหา ตอนที่ สามสิบถึงสามสิบสาม เริ่มจากความเดิมตอนที่แล้ว ก่อนหน้านี้นายเอกเขาไปงานปาร์ตี้ของแอนนา แล้วเขาก็ดื่มจนเมา เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเจฮี จึงเลือกที่จะมาบ้านของผู้ชายคนหนึ่ง แล้วผู้ชายคนนั้นก็ได้วางยานายเอก ขณะที่นายเอกกำลังเวียนหัวอยู่นั้น แล้วผู้ชายคนนั้นเขาก็พยายามจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับนายเอก พอดีที่พระเอกเขาตามนายเอกมา พอมาเห็นอย่างนี้ก็ทำให้พระเอกโมโหสุดๆ เขากำหมัดไว้แน่น แล้วเขาก็หยิบเอาแจกันนั้นมาฟาดใส่หัวของผู้ชายคนนั้น จนทำให้ผู้ชายคนนั้นสลบไป เวลานั้นนายเอกเขาก็รู้สึกกลัวมาก เขาเอาแต่หลับตาร้องไห้ แล้วพระเอกก็เข้ามาปลอบใจนายเอก จูอึนคุณโอเคไหมนี่ผมเอง คุณปลอดภัยแล้วทุกอย่างมันจบแล้ว พอนายเอกลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่าเป็นพระเอก ฮะฮยองเหรอ เหมือนว่าผมจะเห็นอะไรบางอย่าง จากนั้นนายเอกเขาก็สลบไป พอพระเอกเห็นว่านายเอกสลบไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงอุ้มนายเอกกลับบ้าน พอกลับมาถึงที่บ้าน เวลานั้นนายเอกเขาก็ตื่นขึ้นมา แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่าคนที่อุ้มเขามันคือพระเอกจริงๆ เขาก็ดีใจมาก เขาร้องชื่อพระเอกไม่หยุด ฮยองเป็นคุณจริงๆเหรอ จินฮอนฮยองผมคิดถึงคุณ แล้วเขาก็กอดพระเอกไว้แน่น พอกลับมาถึงที่ห้อง เขาก็เอาแต่ซบที่อกของพระเอก โดยไม่ยอมออกไปไหนเลย พอเห็นอย่างนี้พระเอกเลยพูดกับนายเอกว่า คุณควรออกไปจากผมเดี๋ยวนี้ ถึงเวลาเข้านอนแล้ว แต่นายเอกเขาก็ไม่ยอมไป เขาบอกว่าเขาไม่อยากนอน เขาคิดถึงกลิ่นของพระเอกมาก พอเห็นว่านายเอกดื้ออย่างนี้ และรู้ว่านายเอกดื่มมา ดังนั้นพระเอกเขาจึงหยิบเอาน้ำนั้นมาให้นายเอกดื่ม บอกนายเอกว่านายเอกควรดื่มน้ำให้เพียงพอ แต่พอเขาเอาน้ำให้นายเอกดื่ม ด้วยความเมานายเอกกลับไม่สามารถกลืนน้ำได้สักหยด พอพระเอกเห็นอย่างนั้น เขาก็ป้อนน้ำนายเอกด้วยปากของเขาซะเลย ขณะที่นายเอกกำลังดื่มน้ำจากปากของพระเอกนั้น นายเอกเขาก็จะไปเกินเลยกับพระเอก แต่พระเอกก็บอกนายเอกว่าให้นายเอกไปนอนซะ คุณเริ่มคิดไม่ซื่อกับผมแล้วนะ พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้นายเอกเขาก็โกรธขึ้นมา เขาต่อยเข้าที่หน้าอกของพระเอกซ้ำๆ ทำไม ทำไมคุณถึงบอกให้ผมไปนอนตลอดเลย บอกแล้วไงว่าผมไม่อยากไปนอน ผมอยากจะเฝ้าดูคุณต่อไป เพราะผมรู้ว่าถ้าผมหลับตาลงแล้ว คุณก็จะทิ้งผมไป แล้วพระเอกเขาก็พูดว่า ผมไม่เคยพูดแบบนั้น นายเอกเขาก็ยังไม่เชื่อ ไม่ นั่นคือสิ่งที่ผมคิด เพราะคุณมักจะทำแต่สิ่งที่คุณต้องการเสมอ แล้วคราวนี้ผมจะทำสิ่งที่ผมต้องการเช่นกัน แล้วเขาก็ลุกขึ้นมานั่งบนตักของพระเอก พอเห็นอย่างนี้พระเอกเลยถามนายเอกว่านายเอกจะทำอะไร นายเอกเขาก็ดึงเสื้อของพระเอกขึ้น และบอกว่าเขาจะช่วยพระเอกถอดเสื้อนะ พอเห็นว่านายเอกทำอย่างนี้พระเอกเลยพูดว่า ผมคงอดใจไว้ไม่ได้อีกแล้ว ถ้าคุณยังทำแบบนี้ต่อไปก็จงจำไว้นะ พระเอกเขาก็ไม่ลังเล เขาอุ้มนายเอกนอนลงบนเตียง แล้วเขาก็กดทับนายเอกเอาไว้ พอได้ใกล้ชิดกับพระเอกอย่างนี้นายเอกเขาก็รู้สึกว่าร่างกายของพระเอกมันอบอุ่นจัง แล้วนายเอกเขาก็พูดกับพระเอกว่าร่างกายของผมเป็นของคุณแล้ว แล้วพวกเขาทั้งคู่ก็นัวเนียกันต่อ หลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็มานอนพูดคุยกัน พอเห็นว่านายเอกไม่ยอมหลับ ดังนั้นพระเอกจึงถามนายเอกว่าทำไมนายเอกถึงไม่ยอมหลับ อย่างนี้นายเอกจะไม่เหนื่อยเลย แล้วนายเอกเขาก็พูดว่าเขากลัวว่าพระเอกจะหายไปในขณะที่เขานอนหลับอยู่ เขาอยากจะอยู่เคียงข้างพระเอกเสมอ พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้แล้วพระเอกก็ถามนายเอกว่าคุณอยากจะกลับบ้านกับผมไหม เรามาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมได้ไหม พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้นายเอกเขาก็ยกมือขึ้นมาลูบที่ใบหน้าของพระเอกและพูดว่านั่นคือสิ่งที่ผมโหยหามาตลอดฮยอง คุณเป็นของผม คุณต้องอยู่กับผม ผมอยากจะกลับบ้านของคุณนะฮยอง พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้พระเอกเขาก็ตกลง เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราก็กลับบ้านกันเถอะ หลังจากนั้นนายเอกเขาก็หลับไป ผมนั่งคิดเกี่ยวกับคำพูดของจูอึนทั้งคืน ตอนนี้ผมสามารถไว้ใจจูอึนได้หรือเปล่า ผมจะเชื่อคุณได้ไหม ผมจะเชื่อได้ไหมว่าคุณจะไม่ทิ้งผมไปอีก ผมจะเชื่อคำสัญญาของคุณได้ไหมจูอึน แล้วพระเอกเขาก็นึกถึงตอนที่พวกเขายังเด็ก ตอนนั้นพวกเขาทั้งคู่อยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่พอพ่อแม่บุญธรรมของนายเอกมารับเลี้ยงนายเอก นายเอกก็ทิ้งเขาไปโดยไม่ใยดี ถึงแม้ว่าพระเอกจะอ้อนวอนเขาขนาดไหน แต่นายเอกก็ยังไปอยู่ดี ชีวิตที่ไม่มีคุณก็เหมือนตกนรกทั้งเป็น ผมไม่อยากเจอมันอีกแล้ว จูอึน คุณจะทำอย่างที่คุณพูดใช่ไหม ผมจะเชื่อคำพูดของคุณได้ไหม แล้วพระเอกเขาก็กอดนายเอกไว้แน่น แล้วพวกเขาทั้งคู่ก็หลับไป พอเช้าอีกวันต่อมานายเอกเขาก็ตื่นขึ้นมา เขารู้สึกว่าเขาปวดหัวมาก โอ้ หัวของผม ทำไมผมถึงปวดหัวขนาดนี้ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วนายเอกเขาก็มองไปรอบๆ เห็นว่าบ้านของเขาเป็นระเบียบ และสะอาดมาก นี่ผมกลับถึงบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อคืนนี้ผมทำความสะอาดห้องงั้นเหรอ ทั้งหมดนั้นมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ และเวลานั้นเจฮีเขาก็เรียกนายเอกถามว่านายเอกตื่นหรือยัง แล้วเขาก็เดินเข้ามาและพูดกับนายเอกว่า ให้นายเอกไปหาซื้ออะไรมากินหน่อยได้ไหม เรามีแขกแต่ไม่มีอะไรจะกินเลย พอนายเอกได้ยินเจฮีพูดอย่างนี้เขาก็รู้สึกแปลกใจมาก เพราะว่าปกติแล้วพวกเขาไม่เคยมีแขกเลย เขาเลยถามเจฮีว่าแขกงั้นเหรอ และเจฮีก็พูดว่าใช่แล้วคุณไม่ได้ยินเหรอ จินฮอนกำลังมาที่นี่ พอนายเอกได้ยินเจฮีพูดอย่างนี้ เขาก็เผลอคลานจนตกเตียงไปเลย พอเจฮีเห็นอย่างนี้เขาก็ตกใจมากถามนายเอกว่านายเอกกำลังทำอะไรอยู่ แล้วนายเอกเขาก็พูดว่าผมก็แค่อยากจะดูว่านี่มันใช่ความฝันหรือเปล่า และเจฮีก็พูดว่าคุณคิดว่าคุณกำลังหลับอยู่ใช่ไหม ตอนนี้จินฮอนอยู่ใกล้ๆนี่แล้ว คุณสามารถไปพบเขาได้ พอนายเอกได้ยินอย่างนี้เขาก็ดีใจสุดๆ ตัดภาพมาที่พระเอกเวลานั้นเขาโทรพูดคุยกับเจฮี เขาพูดกับเจฮีว่าเขาหาซื้ออะไรบางอย่างมาได้แล้ว และบอกเจฮีว่าให้เขาอย่าปลุกนายเอกเลย ปล่อยให้นายเอกนอนต่อเถอะ แต่เวลานั้นนายเอกก็วิ่งเข้ามาและเรียกชื่อของพระเอก พอพระเอกหันไปก็เห็นว่าเป็นนายเอก เขาก็รีบลุกขึ้นและบอกให้นายเอกหยุดอยู่ตรงนั้น แล้วนายเอกเขาก็หยุดกระทันหัน แล้วพระเอกก็ถามนายเอกว่าคุณนอนหลับสบายไหม พอได้ยินพระเอกถามอย่างนี้ นายเอกเขาก็ร้องไห้ออกมา เขาวิ่งไปกอดพระเอกด้วยความคิดถึง ทำให้พระเอกแปลกใจสุดๆ นายเอกทำเหมือนกับว่าเพิ่งเจอเขานี่เอง ทั้งๆที่เมื่อคืนนี้พวกเขาทั้งคู่ก็ได้ทำอย่างว่าต่อกันแล้ว แล้วนายเอกก็พูดว่าคุณอยู่ที่นี่แล้ว เป็นคุณจริง ๆ ด้วย พระเอกเลยถามนายเอกว่าทำไม ทำไมคุณคิดว่านี่มันไม่ใช่ตัวตนของผมงั้นเหรอ คุณอย่าร้องไห้ทันทีแบบนี้สิ แล้วนายเอกเขาก็พูดว่าฮยอง คุณมาถึงที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ พอได้ยินนายเอกถามอย่างนี้พระเอกเขาก็ไม่เข้าใจเกี่ยวกับคำถามของนายเอกเขาเลยถามนายเอกว่าทำไมล่ะมันสำคัญเหรอนายเอกเลยพูดว่าใช่แล้วมันสำคัญกับผมมาก ในที่สุดผมก็ได้เจอคุณอีกครั้งแล้ว เมื่อผมคิดถึงคุณ วันเวลาที่ผมคิดถึงคุณ พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้พระเอกเขาก็รู้สึกแปลกๆเขาเลยถามนายเอกว่านี่คุณหมายความว่าคุณไม่เคยเห็นผมก่อนหน้านี้มาก่อนเลยเหรอ แล้วนายเอกเขาก็งงกับคำถามของพระเอก พอเห็นว่านายเอกงงอย่างนี้พระเอกเขาก็รู้สึกได้ว่านายเอกคงจะจำอะไรไม่ได้ ดังนั้นเขาเลยถามนายเอกว่า คุณจำไม่ได้เหรอว่าเมื่อคืนนี้มันเกิดอะไรขึ้น นายเอกเขาก็ยิ่งงงสุดๆ เขาถามพระเอกว่าเมื่อคืนนี้มันเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอแม้พระเอกอุตส่าห์ดีใจแต่นายเอกกลับลืมไปซะงั้น จบลงแล้วค่ะฝากติดตามตอนต่อไปนะ ว่าพระเอกและนายเอกจะเป็นยังไงกันต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ออกมา หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ